ก็กราบสวัสดี คุณผู้ชม ตลอดกาลเอ้ย ทุกๆท่านกันด้วยนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Garena Free Fire ไปถามกันละเล่นกับใคร โอเคอุ้ยเฮ้ยทำไมเราถือปืนอย่างเงี้ยทุกคน เฮ้ย อ๋อได้ละได้ละ มาดูกันว่าทัวร์ถึงยังเฮ้ย เชดทัวร์เกือบถึงแล้วไปเล่น แรงกันก้าวไปดีขอดูได้ไหม ขอดู stream แป๊บเดียวว่ามันได้หรือยัง
มันไม่มีนะในช่อง
ก็ใช้ช่องนั้นอยู่ไง เมื่อกี้ stream เด้งแล้วแหละ บอกไปก่อนนะ ชวนทำไมเยอะแยะ
ต้องลองเล่น
มันอยู่กลุ่มในกลุ่มกับใคร เฮ้ยไม่ให้ ไป จำชื่อช่องนี้ไม่ได้ <laughs> ไปทุกคน อันนี้เราได้ไปพบเจอไมค์ตัวใหม่ เอ้ยไมค์ตัวเก่านั่นแหละ ที่เคยใช้เนาะ แล้วก็ไม่รู้มันพังหรือยังก็ลองมาเสียบสาย ใช้ได้อยู่นะจ๊ะ ยังไม่พังนะจ๊ะ อะไรที่ทุกคนคิดว่ามันพังแล้ว มันอาจจะยังไม่พังก็อยากให้ทุกคนเอามา ลองเอามาใช้ก่อนนะ เพราะว่าแบบว่า มีปาฏิหาริย์นะ ประมาณเนี้ย เหมือนเรา ประดิษฐ์เองด้วยอันเนี้ย ประดิษฐ์นานแล้วไง เนี่ยทุกคน เรามาเห็นคนมานั่งต่อยกันเนี่ย เรามาต่อยมั้ง ทุกคนเราว่ามันน่าจะไม่ได้จริงหรอก ทุกคนเชื่อหรือเปล่า มา เรามาดูกันเลยว่า
ดีไม่ตกน้ำ
แม่บอกให้เปิด แม่ให้เปิดได้ แม่บอก ก็ตอนแรกลงมาเล่นแล้วมันร้อนไง ขึ้นมา แล้วก็ถามแม่ แม่บอกเปิดได้ ก็เลยเปิดแอร์อยู่ในห้อง แหม ก็ดูอ่ะ YouTube เดอะพูนรกอะไร เดอะพูนรก6เมตร โปรดระวังความลึก6เมตร เฮ้ยแต่ว่ามันสูงมากเลยนะ จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นชีวิตจริงอ่ะ เกิน6เมตรด้วยซ้ำ โลเป็น10แล้วมั้ง 10เมตรแล้วอ่ะ
ตอนแรกก้ากระโดดลงไปกระโดดแล้วก็เริ่มเหนื่อยแล้วกระโดดลงมาจำได้
แล้วดีก็ตัดคลิปปุ๊บ มันก็ไปตอนที่ลงน้ำพอดี มา ดีขอสตรีมเกมก่อน หมวก2นะจ๊ะ โอ้ อัพเกาะเป็นเกาะ IV เอ้ย เกาะ4เลย
แต่จริงๆก้าจำได้ที่สร้างเองมันมีแอป
วิ โอ้ยว่าไงว่าทำไมวะ โอ้ เสียดายเลยกว่ามันจะเจอ ไม่เป็นไร ให้เพนกวินเก็บให้ เนาะ ให้เพนกวินเก็บให้
ขึ้นต้องรออยู่
ใช่ มันจะต้องรอทุกๆ100วิ
ได้
ถ้าดีอัปเกรดอ่ะ เป็นแบบ เลเวลมากยิ่งขึ้นอ่ะ มันเวลาอาจจะไวขึ้นก็ได้ เพราะว่าอันเนี้ยแบบไวขึ้นแล้วอะ
มันมีฉากที่ก้าวเจ หน้าไม่เฟิร์ส
โอเคทุกคน ออกมาจนได้ เข้าไปใหม่ ติดเก่ง ติดเก่ง เจอติดลม
กำลัง
เป่าหนึ่งมา ดูดูดู
ดีอะปรับให้ฝนมันตกทำไมไม่รู้
ดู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  สมจริงไง
ฝนยังไม่ตกเลยเดี๋ยวกูนรกออกเดี๋ยวกูนรกแบบนี้
นั่นแน่พ่นตรงไหนก็พ่นได้นะเฉียบ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปตามล่ากระเป๋าสองกันเลยนะ พอแบบของเริ่มฟูเดี๋ยวเราก็จะ วิ่งหาคนเลยเนาะ ตอนนี้ของยังไม่ฟู ว้าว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  เอาอันนี้ก็ได้ ไป นี่ กินแล้ว นี่ทำภารกิจพังรถนะ อันนี้เป็นคันที่4ให้ทำให้ได้ทั้งหมด15คัน ตอนเนี้ยยังไม่เจอเป่าซองเลย เป่าหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเป่าหนึ่งจนจบเกมนะเฮ้ย อันนี้ไงเจอเป่าซองแล้ว เราเพิ่งเห็นนะเนี่ย ตืดตืดตรึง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  มีคอมเดี๋ยวก็จะ stream ในคอมนะ มีโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กอะเพิ่งพังไปเมื่อแบบ
มีคนกดไลค์ สองคน
แต่ว่าโน้ตบุ๊กมันพัง
ตาโอมาก
นานแล้วเนาะ เป็น
ความคิดเห็นของคน
เดือนๆแล้วแหละ เป็นเดือนแล้วแหละเนาะที่โน้ตบุ๊กเราพัง
มันมาก
ไม่น่าเลย
มันมากเลย
จอฟ้าซะเลย จอฟ้าเฉยทุกคน
ใคร
เหนื่อยใจ
ไม่รู้มันมาก
ชื่ออะไรอ่ะ
F อะไร F L R F T T D T
เฟิร์ส
ฮะ
เฟิร์ส เฟิร์สพิมพ์ โอ้ทุกคนเกิดการกระตุกเฉย ไปทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มไปยิงคนเลย
ไม่อยาก
เพราะว่าตอนนี้กระเป๋าก็แบบมีเป๋า3แล้วนะ
สอง
ตรงตัวใหม่ทิ่มเข็น คัน
นก ก็ สนุก
ปั้งวางไปเลยปังปัง
เลย ครับ
มือเปียก
ก็
ไง
สนุกมากเลยครับ ถ้าเป็นแบบเจ้าของ
ก้าแป๊บหนึ่งพี่ดี stream อยู่อย่าเสียงดัง เก็บอันตอนนั้นไม่ทันอันหนึ่งนั่นนะ
กวนอินกระโดดอย่างไกล
ทุกคนถ้าเราไม่เล่นรหัสนี้แล้วเดี๋ยวเราจะขายในราคา 1,000 ไม่อาจจะไม่ถึงพันก็ได้อาจจะแบบว่า กี่วอประมาณเนี้ย ความคิดดีว่ะ พอได้วอเดี๋ยวเราก็ สร้างรหัสใหม่แล้วเดี๋ยวเราก็เติมนะจ๊ะ
ก็
เดอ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  ไม่รู้นะว่าตอนนี้ทุกคนจะได้ยินเสียงเราแบบดังหรือเบา เหมือนไม่ใช่เสียงดีเลย เสียงดีปัจจุบันนะเหมือนผู้ชายมากเลย ดีจะดัดเสียงเป็นผู้ชายดูเฮ้ยน้องชายว่าไงครับ เนี่ย เฮ้ยน้องชาย โอ้โห ก็แบบพอเหมือนอยู่นะแต่ว่ามันเห่าเกินไปเสียงมันแบบดูทุ้มเกินไปนะครับ มันดูไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะครับ มีความพิเศษด้านนี้แหละ ก็สามารถเขียนหนังสือได้ทั้งสองข้างแต่ข้างซ้ายอาจจะเขียน เล็กกว่า ข้างขวานะครับผม
กัจฉา
ปุ๊บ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 อ้าวโดนไม่ถึงอ่ะ
มาคา
เตี้ยเกินเหลือ90หรือเปล่าเหลือ89อ่ะ ถ้าหากฉันเป็นเทวดา จะสั่งให้ฟ้ามันผ่าลง ทุกคนแล้วว่าคนน่าจะอยู่แถวๆเนี้ยเนี่ย อยู่รอบธงรอบทิศเลย ใครที่เข้ามาใหม่ฝากโดเนทให้ด้วยนะ แต่ว่าโดเนทไม่ขึ้นจอนะเพราะว่า รอให้มันโดเนทขึ้นจอตอนที่มีคอมหรือโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่เลยดีกว่าเนาะ ทุกคนมันกระตุกเหมือนจะหลุดเลย อุ้ย อุ้ย คน เราจะไม่ให้มันยิงรถแต่เราจะยิงรถได้พังเอง นั่นแหละ เราก็จะได้คันที่5ไม่รู้ว่ามันมีคนไหม แต่เมื่อกี้มันว่า มีคนยิงนะจ๊ะ เอ้ย ตกใจเพนกวินหมดบักหำ เพนกวินเราชื่อว่าปุกปิกเนาะ ศพเกลื่อน ไม่มีปืนไอ้นั่นแหละ ยิง โดดไปจะตกตาย มันเนาะเป็นไง แม่นเกิน แม่นเกิน <laughs> ยิงถังก็ลากหัวได้ปะ อยากเล่นในคอมเลย ปกติว่างๆก็นั่งเล่นในคอมนะ ถ้าไม่ได้อยู่ในห้อง อุ้ย หัวแตก หัวแตก แป๊บหน้า แป๊บหน้า ไหนวอเยอะเกิน ไหนวอเยอะเกิน เกินเกินเกิน ราชาโป้ ว้าว น้อง น้อง น้องดู YouTube เสียงดังอย่างเงี้ย ต้องตีนะเนี่ย โอ้โห ขึ้นไม่ได้ ขึ้นทางนี้ ไปทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปยิงโคจาโร่จังหวะนี้ครับ มันยิงกันแล้วครับ ไม่รู้นะว่าอยู่ฝั่งไหนด้านล่างเหรอทุกคน แต่งอ่ะ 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 เอา เฉย ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลย ว้าวว้าว ใครเจอแล้วก็ซ้ำศพได้นะครับ เจอเราฝากซ้ำศพให้ด้วย พอไหมทุกคน ซ้ำศพได้เต็มที่ เป็นไง แม่นเกิน ทุกคนตอนเนี้ย เราจะต้อง รีบหนีนะ อีกะเดกะอีกะเดกะ ยิงกันตรงไหนตรงนั้นต้องมี Nudee ไอ้ย่าใช่ใช่ บนเหรอวะ มันกระตุกว่ะทุกคน ลองยิงไปแล้วกันนะเผื่อมันจะมี ทิ้งได้เลย ไม่โดน เลย สักนิด โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่กลางวงเลยเฮ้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  โอ้ย โอ้ย โอเคทุกคน ปัญญากร โอเคเราวิ่งโหนสลิงขึ้นไปด้านบนเพื่อไปจัดการคนกันเลย เพราะว่าคนอยู่ด้านบนใช่ไหม โอ้โห เมื่อกี้ไม้สั่นสะเทือน ไปทุกคนเราควรถือปืนชาร์จไว้ ลงมาได้เกือบตาย เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคน มันยิงเรา เราเกือบแตก เราเกือบแตก ยิงหัวเรา อัพเกาะแปบ อัพเกาะแปบ มาอยู่แล้ว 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 เฮ้ยทุกคน ที่หนึ่งต้องมาปะครับ
มาอยู่แล้วเอวิ่งนี่
เอวิ่งเอ ติดเลทบ่นี่ ไม่ติดหรอก เลทก็คือเลยเวลา หมายถึงว่าติดเลยเวลาหรือเปล่า ถ้าฉันเป็นปีศาจเจอตัวแล้ว ทำไงแล้ว <gasps> รา